เป็นเรื่องจริงท่าน เหมือนคน
เว้ยมาแล้ว
กูอยู่นี่ มึงมาทำอะไร มึงมาทำอะไร เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย
อย่าลงกันดิวะ
เรียบร้อยไหม
ลองดูเอาอะ
มึงเงียบไป เดี๋ยวดูหน้ามันนี้เลยนี่ มึงจะตอบไหม
อือฮะ
พอเฮ้ยยังไม่ถึง11นี่หว่า4 ทีใช่ไหม
ชี้ เดี๋ยวว่าชี้โยเดี๋ยวชี้ชนะ ไม่ว่า โอ้โห โอ้โห ไปลูก ให้ใส่รองเท้าก็ไม่ใส่แต่ลุงคนนี้
ตีนกู
แต่พอเอามีดให้นี่รับอย่างไว ทำไมลุงทำไมคนในป่าเขาไม่ชอบใส่รองเท้ากันนะ หน้าไม่ทิ่มขาหรือว่าขามันด้าเราตรงขาคนเดินป่านั้นเห็นพอผมก็เป็นนะตรงขาตรงส้นขาคือแบบแข็งมันเหล็กเลยอะ
ไม่รู้อ่ะ มันคงจะด้านแหละมั้ง
เขาเรียกว่าด้านใช่ไหม
อ๋อ
ด้านมันผมเลยไหม
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> อันนี้ก็มาลุงสุกจะจริงจังนะ ติงหนังไหมลุง
ไม่ค่อยติง
ซัมติงไหม
อืม
เอวีเดย์ไหม
อืม
ลุงไม่แก่ขนาดนี้แล้วไม่เหนื่อยเลยหรอ ผมนี่เหนื่อยเหนื่อยเลยเนี่ยเดินทางมาอย่างเงี้ย ลุงนี่ไปเอาแรงขึ้นมาจากไหนเยอะแยะลุง
ก็ดีแล้ว อะไรนะ
ลุงไปเอาแรงขึ้นมาจากไหนเยอะแยะ
ไม่รู้
ลุง เฮ้ย มีคนเจอเห็ดดูลุงเนี่ยเห็นป่ะ
อืม
รอยคุณเห็ดเนี่ย ถูกไหมถูกไหม
ไหนลองดมดูดิ
ดมดูดิลุง
อะไร11วะเนี่ย เดี๋ยวขอหาด้วย
เฮ้ยเฮ้ย ลองลื้อดูกันเผื่อจะมีเห็ดตุมๆอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้
นี่จะเป็นกลิ่นเห็ดจริงนะมั้ง
ใช่ไหมลุงว่าใช่ไหม
อืม
ต้องลื้อเดี๋ยวพี่ๆนะไม่แน่มันอาจจะมีดอกตูมอยู่นะ เราไม่สามารถรู้ได้
มันคือเห็ดโคนเหรอ
ลุงแต่ผมไม่อยากจะอะไรนะผมเคยครั้งหนึ่งรู้ว่าลุงอุ้ยนี่ไงลุงคาเห็นเนี่ย
ไหน
นี่
เห็ดมันคือแบบนี้นี่มา
ผมเคยครั้งหนึ่งคือผมเสียใจมากเลยลุง
ทำไมวะ
ผมลื้อไปลื้อมาใช่ไหม
อืม
มันเป็นรอยเงี้ย ไม่ใช่เห็ดนะ
ขี้
<laughs> ถูกต้องแล้วลุง
ลูกกูเคยเจออยู่
ถูกต้องเลยลุง
มันมาเล่าให้กูฟังมันบอกว่าพ่อผมไปเจอรอยขุดเห็ดแล้วมันลองคุยดูมือมันอะเต็มไปหมดเลย กูก็นั่งขำมันก็บอกว่าพ่ออย่าหัวเราะดิ
ผมก็อยู่อย่างเงี้ยแหละลุง
ข้างในไม่มีแบบวะ อ๋อสรุปมันคือขี้ใช่ไหม
ถูกต้องลุง
จ้าใครๆก็เจอกัน
ถ้าลุงอยู่ในเหตุการณ์นั้นลุงจะพูดว่าอะไรข้อสามคำ
ไอ้สัตว์เอ้ย มันนี่ไง
ลุงก็พูดไป
ไปถึง
ลุง เดี๋ยวมีโอกาสเรามาให้กันไหม
เนี่ยน่าจะอีกวันสองวันนะต้องหาแล้วเห็น
อืม
มีรอยพวกสูตรขนาดนี้
เอาเห็ดไปแลกอะไรลุงลุงจะเอาเห็ดไปแลกอะไร
โอ้ย มันขายได้ไม่ใช่หรอเห็ดพวกนี้
ขายได้ขายได้
ได้ตังค์ไหม
ใช่ ลุงอยู่บ้านลุงก็ไม่ใช้ตังค์ไม่ใช่เหรอ
ไม่เอา
ทำไม
เฮ้ยถ้ากูเจอเดี๋ยวกูฝากไปให้นะ
ได้เลยลุง เอา ลุงชอบอยู่แบบนี้มันสงบดีกว่าใช่ไหมหรือว่ายังไง
ถูกต้อง
โลกภายนอกมันวุ่นวายเหรอหรือยังไง
น่า จะจริงอยู่ไง
อืม
เขาน่าจะยุ่งกับผมกูมาก โคตรยุ่งเลยผมกูเนี่ย
อยากเจอลุงตั้นลองทรงอะลุงได้ไหม
ตรงไหนกันวะ
ลองทรงสูงไว้ขอบ
ไม่เอา
ได้ไหมลุง
ดูไว้ตรงนี้เลยกูไม่เอา
ขี้เกียจตัดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพวกแม่ง ตรงนี้ดูตรงผมตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวมีคนจำลุงได้หรือยังไง
ไม่จะมีใครจำกูวะ
ลุงไม่ลองตัดดูทูบ็อกอะ สองบล็อกเลยลุง
หือ
ลุงไม่ลองตัดทูบ็อกดูเหรอ
โอ้ยหัวกู
<laughs> ขอโทษครับ
หัวกูติดเลย
ลูกลุงจะอยู่ไหมอะลุง
ไม่รู้ว่ะมันไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ
ใช่เหรอ ผมมาเลยไม่ค่อยเจอลูกลุงเลยเสียใจ
ขนาดกูเป็นพ่อมันก็ไม่ค่อยเจอมันเลย
เสียใจน้องวัตสันไม่มาเจอผมอะ ไปเถอะนอนลุงปวดขา ฮะ
มึงสู้ไปมึงจะสู้ไปเถอะกูไม่แบกมึงหรอก
แบกผมหน่อย
ไม่เอา
อุ้มผมไปหน่อยเลยลุง
ขนาดยังเดินได้เลย
<laughs> ไม่สงสารผมเลยเหรอ
โอ้ดูหน่อไม้นี่เอาไปกินไหม
ไหน โอ้ ใหญ่เหมือนกันเนี่ย มีเกีย
เข้าของกูเลยแขนอ่ะ
<coughs>
เข้าแขนเลยนะเมื่อกี้นะ
ประมาณนั้นแหละลุง
โอ้ดูฟังเสียงน้ำสิ
ดังอยู่นะ
พูดดัง
ให้ลุงสุขบอกว่า
นี่ไงเห็ด
อุ้ย เห็ดตีนช้าง
เฮ้ย ไอเห็ดลวกทำหาเหรอวะ
โหยพี่เห็ดอะไรไม่รู้นะเต็มเกลือเลยนะ
เฮ้ยเห็ดนี้กินได้นะมึง
ไหน
เนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไร
เห็ดลวกมั้ง
ลุงผมเจอยมทูต
คนเฝ้าเห็ดหรือเปล่า
<laughs> ขนเฝ้าเห็ดนะลุงว่า
คงจะโหยหน้าด้วย
เห็ดก็ขึ้นหลายชนิดแล้วแต่ว่าเห็ดโคนนี่มันหายากไหมอะลุง
ก็ถ้ามันขึ้นก็ไม่น่ายากนะแต่ถ้าคนเดินก็ไม่เจอหรอก เห็ดคนเห็นไปหมด
หาไม่เจอเลยลุง โอ้ย เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว ขออนุญาตเงียบเสียงพี่
ไปไหมเงียบๆหน่อย มึงเจอคนไหม
เจอคนเหรอ
มึงเจอไหม
เฮ้ย เจอดิลุง
ไอ้สุก
ลุงถอยกันถอยกันลุง เดี๋ยวผมเข้าไปคุยให้ถอยกันถอยกัน
มึงอยู่ไหนวะ
ถอยกันลุงถอย ถอยกันถอยกันถอยกัน
ไอ้เหี้ยสุก
ไปไงลุง
มึงไอ้นั้นนะ
อยู่ไหน
เดี๋ยวมึงเข้าไปคุยกับมันแล้วเดี๋ยวกูจะอ้อมหลังไป น่าจะเป็นเพชรฆาตไป รู้เรื่องนะ
ไอ้สุก กูจะมาเอาชีวิตมึง
ท่าน ใจเย็นครับท่าน
มึงใคร
ผมเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาท่านท่านเป็นใครเนี่ย
ไอ้สุกอยู่ไหน
สุขไปหาประแท้ ลุงสุขไม่อยู่ครับผมก็มาหาเขาอยู่ ลุงสุขไม่อยู่ท่าน
กูไม่เชื่อ
จริงๆ คุยกันก่อนมาท่านมา คุยกันก่อนมา
กูจะเอาชีวิตมัน มันอยู่ไหน
ท่านต้องการจากลุง ลุงอยู่ของลุงดีๆทำไมต้องไม่อะไรกับลุงขนาดนั้นนะ ท่านโรคจิตวะเนี่ย หาท่าน
มึงเป็นใคร
ผมเป็นแค่คนธรรมดาครับท่าน ได้โปรดท่านจะทำอะไรลุงเลยนะ ได้ไหม
กูต้องการมัน
ท่านจะเอาคนแก่ๆไปทำอะไรท่าน
กูจะเอาชีวิตมัน ไอ้สุก
ท่าน ค่อยคุยกัน
มาทำอะไร
ค่อยคุยกันก่อนนะท่านนะ ค่อยคุยกันก่อน คือรู้สึกเขาไม่รู้ ตอนนี้เขาไม่รู้จริง ท่านมาคุยกับผมก่อนนะท่าน มาคุยกับผมก่อน มา คุยกับผมก่อน
มา
นั่งลงก่อนท่าน
กูไม่นั่ง
พอ ท่านจะเอาคนแก่ๆไปทำอะไรท่าน ฮะ
มึงเอาหัวใจมัน ไอ้ซก มึงอยู่ไหน
ผมเขาไม่อยู่ครับผมพูดจริงๆ
มึงเป็นใคร
ผมเป็นคนธรรมดาเนี่ยครับท่าน จริงๆ
กูถามเป็นใคร
ผมมาจากข้างล่างครับท่าน ผม มาใส่มาจากข้างล่างนู่นครับท่าน
มึงเจอไอ้สุกเปล่า
ผมไม่เจอเลยครับท่าน ผมเจอผมบอกท่านไปนานแล้วผมไม่เจอจริง ผมไม่เจอจริง
มึงโกหกกูเหรอ ฮะ
ผมไม่ได้โกหกจริงๆ
มันอยู่ไหน
ผมไม่รู้ เฮียเฮีย ผมไม่รู้จริงท่าน เหมือนคนโต
เว้ยมาแล้ว
กูอยู่นี่
ลุง
มึงมาทำอะไรฮะ
เอาเลยลุง จ้วงมัน โอ้โหลุงจ้วงไม่โดนอ่ะ
เอา
ลุงหันมาเนี่ย
มึงมาทำอะไร เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย
อย่าลงกันดิวะ
เรียบร้อยไหม
ลุงดูเอาอ่ะ
มึงเงียบไป
นะ
เดี๋ยวดูหน้าเดี๋ยวนี้
เอาเลย
โอ้โห
นาโคตรโหดเลย
แทงไปลึกไหม แทงลึกไหม
ลุงก็ดูเอา ผมขอดึงเอาอ่ะ
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
ไปไหม เอานิ้วมานี่
เอาสองนิ้วสองนิ้วนี่
เอาถุงมือเลยลุง
เออมึงจะมาไหม
โอ้ผมมากเลย แค่สอบตลอดใช่ไหม
กูบอกมึงแล้ว
เอาไปคอแทงนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเขตไปเรียกเพื่อนมาได้นะสองคนแล้วนะ เรียกเพื่อนมาด้วย
อย่าซ่า นี่ประเทศไทย
โอ้ยเป็นเลือดอยู่ไหม เช็ดหน่อย เก็บ ไปเรียกเพื่อนไป
คนยังละลายเลย
ตั้งเพลิง ทำยังไงวะให้มันเป็นแบบนี้
เอาอีกเอาอีก
เพื่อนอยู่ไหน
ซาดีนักลุงจัดการต่อเลยลุง ผมช่วยลุงแค่นี้แหละ
ถามว่าเพื่อนมันอยู่ไหน มึงตอบได้ไหม
ไม่ต้อง
อ้าวมันยังซ่าไว้เล็ก มึงจะตอบไหม
อือฮะ
พอเอ้ยยังไม่ถึง11นี่หว่า4 ทีใช่ไหม
ชี้ เดี๋ยวชี้โยในชี้ชนะ ไม่ว่าโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้ย สุดท้ายเนี่ยกูขอเต็มๆเลย
เสียบลงไปเลยลงเสียบลงไปเลย
ไม่ต้อง เชื่อกู จะได้มันกลับไปบอกเพื่อนมันไง เอาไง
เตะไปทีไงลงเตะสักทีเนี้ย เข้าใช่ไหมเลยเข้าตีเข้ามัน เออ จะเอาอีกไหม เออ
เรียกเพื่อนมาด้วยนะ มึงได้ยินไหม ไม่ตอบไม่ตอบ
บานนิ้วกู
กูไม่ได้ทำ ไม่ตอบ
ผมเชื่อนนิ้วไปซอกนิ้วนะ
มึงจะเรียกเพื่อนมาไหม เพื่อนมากี่คน
ไม่บอก
เอาไม่ บอกไม่บอกบอกไหม กี่คน ไม่ตอบอีกไม่ตอบอีก ไม่ตอบ ว่าเดี๋ยวได้แดงเดี๋ยวได้แดง
เดี๋ยวได้แดงไม่มีแรงเดินบอกเลย
จะตอบไหม นับ1 ถึง 3เพื่อนมากี่คน
สองคน
2 คนไปเรียกมาด้วยนะ
ไอตัว
รอก่อนเลย
1 2
ไอเทียงลงสร้างคน
3 คน
ลุงเอาอีกเอาอีก3 นิ้วเอาอีก3 นิ้วอีกข้างของมันอะ
ไม่ต้องปล่อยมัน
ผมเชื่อไปแล้ว3 นิ้ว
พอ จำไว้เลยนะ อย่ามาซ่า เอาไงต่อ ปล่อยมันกลับไปเรียกเพื่อนมันไหม
จะยังไง ฮะ
ได้หมด
ได้หมด
ได้หมดลุง มันบอกได้หมด
สงสารมันว่ะ แต่มึงบอกกูไง
อย่าไปเห็นใจเลยลุง
มึงแปลงร่างเป็นแม่ไม้ใช่ไหม
เออ เออ เออ
ใช่ไหม
ทำให้ลุงเสียความรู้สึก
มึงจะแปลงร่างไหมกูถามมึงหน่อย กูถามว่ามึงจะแปลงร่างอีก
อืม
ไหม
ลุง ลุง
มึงพูดว่านะ
ลุงมือมันเบาไปลุง ลุง ใช้มือมันเบาไป
โอ๊ยขอให้มึงเอานี่นะ
เออ
กูถามจะแปลงร่างไหม
อืม เออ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 
มึงจะแปลงร่างไหม
ไม่เอาแล้ว
อ้าวถูกแดงสองข้างมา
เอาลุง
ไหนหมดยัง
เคลียร์ลุง
อ๋อมาอย่างนี้เหรอ
เออ
ไม่ถนัดว่ะ
พอแล้ว
อะไรนะ
พอแล้ว
อืม
จะแปลงร่างไหม
ไปลุง
ไม่
มันบอกมันจะแปลงร่างอีกว่ะ
เอาเลยลุงเคลียร์หนักๆเลย
ไม่เอา ไม่เอาแล้ว
ต้องเอา
ไม่เอา
พอเดี๋ยวมันขี้ไม่ออก
ผมขอเคลียร์มันเลยดิลุงผมโมโหมากเลยอะ เข้ามา
ต้องถือใช่ไหม
เถื่อนะ
โอเคแป๊บนึง
อ่านมากนะมึงอ่ะ เข้ามาทำร้ายคนอ่ะทำร้ายได้แม้กระทั่งคนแก่ พวกมึงไม่มีงานมีการทำยังไงวะ ตอบสิ ฮะ ตอบ
มันไหวป่ะวะเนี่ย
มึงจะตอบไหมฮะมึงจะตอบไหม ตอบ ตอบ จะตอบไหม
ระวังขี้มันไม่ออกนะเว้ย
เอามือมาดิ เอาไง
โอ้ย
ตอบ จะเอายังไง
ไม่เอาอะไร
คันว่ะ
โอ้ ลุงมือมันน่ากลัวมากลุงเห็นยัง
กูเห็นแล้วดิ
เอาอีกสักเนื้อไหมล่ะ ชอบดีนะชอบดีนะ เอาไง
ไม่เอาแล้ว
ไปเลย
ไปเราต้องรีบกลับแล้วเว้ย
ใส่หัวไป ยังไม่ไปว่ะลุงถือให้ผมเลย
ไม่ปล่อยมันปล่อยมันเชื่อกู
กูไม่ไหว
ไม่ได้ลุงเดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวลูกลุงก็มาลูกลุงเจอลูกลุงจะตกใจ
ไม่มึงฟังกูนะ
เออ
เดี๋ยวเราค่อยเล่นเพื่อนมันอีกทีหนึ่งไง
อ๋อรอให้เพื่อนมาเหรอ
เออให้มันไปเรียกเพื่อนนะแล้วก็เราก็ได้จัดการสองคน
ไปเรียกเพื่อนมึงมานะ ไปลุง
กลับมาไงวะ
นี่ลุงลงโทษมันจนจังทำกลับไม่ได้แล้วหรือ
ไม่รู้มัน
หรือว่าไปจำกระสาวแม่มาอยู่หรือเปล่านะ อ่ะ
มึงพูดแล้วโมโหอ่ะ
<laughs>
หลอกกูไม่ได้ไง เดี๋ยวได้โดน
ก็พี่นะ เพชรฆาตตัวเมื่อกี้นะก็เจ็บทุรนทุรายมากเลยนะ ลุงเห็นมือมันไหมเมื่อกี้
ไม่อยากจะพูดว่ะ
ผมเชื่อนไปนะ ก็ สารนะพี่
เฮ้ย กูขอเลยเว้ย กลับไปผัดกินหน่อยดิ เอา
กินได้เหรอลุง เห็ดอะไรไม่รู้นะ <laughs> ลุงก็พูดไป
เหมือนเห็ดโคนเหรอ
<laughs> ก็นะครับฝากพี่เป็นกำลังใจให้ผมและลุงสุขด้วยนะ ก็คลิปนี้เนี่ย มีเพียงเท่านี้นะ ก็พี่ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีนะครับ บ๊ายบายหน่อยสิลุงสุข
มาครับ
<laughs>